รายการวันที่ 12 มกรานะคะ เข้าไปที่ระบบขายค่ะ Invoice กด Workflow ค่ะ Invoice สินค้าค่ะ แล้วก็กด 1.2 สินเชื่อค่ะ กดโอเคค่ะ
จากนั้นนะครับกด F10 บันทึกครับ
กด F3 เพิ่มค่ะ
กดออกครับ สักครู่นะครับ
เลขที่กับเลขที่อ้างอิงจะให้เชื่อมกันให้นะคะ
เรากลับมาดูที่รายการสินค้าครับแล้วจากนั้นเราก็กดออกครับ
วันที่ออกเอกสารคือ
โอเคครับ
12/1 ปี 58 ค่ะ
ขออภัยครับ กดบันทึกครับ
รหัสลูกค้าใส่จุดกด Enter ค่ะ เลือก C1 ค่ะ บริษัทไทยเทรดดิ้งจำกัด
จากนั้นนะครับ โปรแกรมจะทำการ รันให้นะครับโดยจะมีการนะครับเดบิตนะครับ
ค้นหาเอกสารนะคะกด Y
เงินเดบิตซื้อสด
ค้นระบุเป็นใบค่ะ
30,500 บาท
เลขที่อ้างอิงค่ะ
เดบิตภาษีซื้อ 2,135 บาท
ใส่จุดกด Enter ค่ะ
เครดิต
เลือก
เช็คจ่ายรอนำเข้าบัญชี 32,635 บาทนะครับ
1001 เลขที่อ้างอิง 001 แล้วก็กด Enter ค่ะ โอเคค่ะ
กดบันทึกครับ ไม่พิมพ์นะครับ
กด F10 บันทึกค่ะ
ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ รายการวันที่ 3 มกราคมนะครับ ขอบคุณครับ
ก็จะได้เดบิตลูกหนี้การค้า 38,520 บาทค่ะ เครดิตขายเชื่อ 36,000 บาท เครดิตภาษีขาย 2,520 บาทค่ะ กด F10 บันทึกค่ะ ไม่พิมพ์นะคะ